หูหลุด ตอนนี้คือหูหลุดไปหนึ่งหู ไม่ใช่ โอ้ยเห็นไหมโอ้ยดีนะเดชะบุญมีเจอ เจอเจอหู หูหลุดไปหนึ่งหู เห็นไหมคะ หูหลุด ใส่อยู่หูเดียว หูหลุดไปหนึ่งหูค่ะ ดีนะหาเจอเดชะบุญมี ดีนะหาเจอ ดีนะหาเจอ เจอเจอหูหลุดอ่ะไปอีกอะ หูหลุดหู หูหลุด อ่าพรุ่งนี้ผมหยุดทำเนเดอร์เพราะว่าพรุ่งนี้ อ่า จะไปปลูกต้นกล้วยเอื้อยอ่า ขึ้นไลฟ์ดิน้องอาม ปลูกต้นกล้วยขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์เลยจะขึ้นเต็มชั่วโมงแล้วเลยก็จะไปแล้วเหลืออีก เหลืออีกสิบอืม สิบสิบแปดนาทีเดี๋ยวเลยก็จะลงแล้วนะคะ อ่าป่าโป่งแบบนี้น่าเก็บเห็ดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาเก็บ อ่า ต้นกล้วยเอา เพาะพันธุ์เผื่อไว้ให้พี่หน่อยนะน้องอาร์มสงกรานต์เราเอามาให้พี่หน่อยน้องแป๊กด้วย น้องแป๊กต้องมาไล่กับพี่นะ พี่กลับไทยน้องแป๊กต้องมานะ อิวอิวอิวอุ้ยไม่ซาสุครีเมอะไรเนาะนี่ อาร์มบอกว่าน้องชื่ออย่างเอื้อย ชื่อว่าที่ นิกแล้วก็ชี่ <laughs> น้องนิกชี่ค่ะ เอาที่เธอสบายใจจริง ๆ เนาะปล่อย เอฟ ซี ไว้ใช่ <laughs> สไตล์สไตล์สบายสบายสไตล์เรไรนะคะน้องแจ็ค <laughs> ไปหาหู หูฟังหลุดหายเนี่ย <laughs> เลยไปหาหู เนี่ยแจ้งดูน้องพี่อำไพน้องตีก้นน้องแป๊กให้พี่หน่อย อยู่ใกล้ๆจะจับแก้ผ้าลงมาแล้วจะตีก้นให้ดูเลยนะเนี่ยชอบแก ได้ได้ครับพี่จัดไป เอาเอาอะไรนะ เอาชื่อไทยน้องตั้งให้ อ๋อ ลูกสาวค่ะ เป็นหมาลูกสาว ลูกสาวตั้งให้ แต่ว่ามีแมวตัวหนึ่งแมวชื่อว่าน้องทราย อ่า ชื่อมีแมวตัวหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าลูกสาวเขาเอาไปเลี้ยง อ่า เป็นแมวพี่อ่ะ แต่ลูกสาวตั้งชื่อไว้ว่าน้องทราย น้องทราย อาบอกอามบอกว่า บักเขากำเอานึ่งข้าวกอเอาสุดหล่อออกกล้อง ให้บุตรดูหน่อยนะคะ อ๋อเหรอ ไหนสุดหล่อ ก็เป็นของอ่าน้องอามาสุดหล่อ อันนี้ของพี่ตัวผู้หญิง เอามานี้ มานี้มานี้ค่ะ มานี้ค่ะ นิกกี้ viens ici bébé viens viens ici อ่ะเวียงเวียงมาดูหน่อย อันนี้ไงนี่อดีสวัสดีค่ะเวียงมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อน ไหนดูนี่สวัสดีค่ะนี่อาซีอาซีอาซีละบาฮอกาเด C'est où? C'est qui? C'est qui? อันดีบองชูอะดะดึงดะดึงดะดึงดะเอาหันมาตรงนี้ หันหันเอา assieds-toi assieds-toi ก่อนอ่ะอะดะดึงดะดึงดะดึงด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 ะเห็นไหมเขาเต้น เดี๋ยวต้องหัน ต้องหันแบบนี้ เอามานี้มา assis ici viens viens ici viens ici มาละอ่ะหันหันเออ นี่ดูนะนี่ เห็นไหมคะนี่อะดะเด่งดะเด่งดะเด่งอะเต้นหน่อยอะเต้นหน่อยจริงจริงตึ้งจริงตึ้งจริงเฮ้ยอืมไหนดูมาสิกันหลังมาสิกันหลังไหนไปไหน มานี่ไหนเวียงฟิกันหลังเวียงเวียงเวียง ici viens fais câlin viens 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 fais câlin มาไหนนุ่นต้องดูนุ่นว่าเขาหล่อไหม ใครสวยวะหนูสวยหรือเปล่าลูกหนีไปไหน ไปไหน ไหนดูทักทายกุ๊กกู ไหนดูสิ เห็นยังตอนนี้ เห็นยังพี่บุตร อ้าวสนุกเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว น้องแป๊กไปแล้ว เลิกแกล้งพี่ยังอันน่ารักอ่ะเห็นไหม บอกแล้วเขาสวย สนุกเลยชอบ ไหนเต้นดิลูกไหนเต้น assieds-toi assis viens ici assieds-toi maintenant assis là assis maintenant นี่ดูนี่ดูเขานั่งนี่บอก assis ก็คือความให้นั่ง อันไหน นี่ ต้องมัด เพราะว่าเขากลัว